เนี่ยน้องน่ารักมากเลย เป็นอูนินะคะฉ่ำๆเลย แล้วก็มีปูตรงนี้ Signature ของทางร้านเขาเลย อืม อร่อย สวัสดีค่ะ พบกับช่อง PeppaPach นะคะ วันนี้นะคะ พัชจะพามาทานบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งร้านนี้เป็นทั้งบุฟเฟ่แล้วก็ à la carte นะคะ ชื่อร้านว่า Allblue Sushi ค่ะ คลิปนี้ no spon นะคะ เราจะมารีวิวแบบ real ๆเลยค่ะ อาหารจะเป็นยังไงจะอร่อยไหม ไปชมกันเลยค่ะ
ถึงแล้วนะคะ ร้าน Allblue Sushi ร้านอาหารญี่ปุ่นที่มีทั้งบุฟเฟ่ต์และ à la carte เมนูอาหารมีให้เลือกหลายอย่างมาก ซึ่งแต่ละเมนูน่าทานทั้งนั้นเลย มาที่เดียวได้ทั้งความอร่อยและได้รูปโพสต์ลงโซเชียลด้วยนะคะ ส่วนเมนูของหวานส่วนมากจะเป็นเค้ก แต่ที่นี่ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าเค้กเขาอร่อยมากๆ แต่หากใครไม่ชอบทานเค้ก ทางร้านก็จะมีไอศครีมแบบแท่งทีเด็ดเลยของหายาก
ที่นี่มีไอศครีมแซนด์วิชโบราณอีกด้วย ตอนนี้นะคะ อาหารมาครบเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะมาชิมเมนูที่เด็ดๆเลยนะคะ เมนูแรกนะคะ ที่พัชจะมาลองเป็น ทาร์ตไข่ปลาซอสครีมนะคะ น้องแบบตะมุตะมีน่ารักมากเลยอ่ะ เอออร่อยมากแต่ว่ามันติดตรงที่ว่ามันคำใหญ่เกินไปนะคะ texture ของเขาก็คือดีมากของทาร์ตนะคะ แล้วก็มีความนุ่มแล้วก็มีความอร่อยของครีมครีมซอสของปลานะคะ อร่อย เมนูต่อไปนะคะ อันนี้เป็นข้าวตอกนะคะ อันนี้ก็คือแปลกใหม่เลย เราไม่เคยเจอที่ไหนเลยนะคะ เมนูนี้ อันนี้เป็นข้าวญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมีความปรุงรสแล้วก็มีเครื่องเทศนิดหน่อยนะคะ อันนี้ก็เป็นข้างบนก็จะเป็นอูนินะคะฉ่ำๆเลย แล้วก็มีปูตรงนี้ อร่อยมาก ไม่ต้องใส่ซอสปรุงเพิ่มเลยนะคะ กินเปล่าๆแบบนี้ก็อร่อย เพราะว่าเขามีรสชาติอยู่ในตัว ใหญ่ๆ โอ้ เสิร์ฟมายาวมากชอบแขนน่ะ ใครที่ชอบกินปลาไหลนะคะ ก็คือ ห้ามพลาดกับร้านนี้เลยนะคะ เพราะเขาจะเสิร์ฟเป็นตัวแบบนี้เลย เมนูนี้คือน้องแบบน่ารักมาก feel ว่าเหมือนเรามากินแบบว่า Fine Dining เลยนะคะ ดูดิ คือเขามีการจัดจานที่แบบสวยมากอ่ะ อันนี้คือเราก็กินแบบนี้นะเราก็จะชนกันได้แบบตามภาษาเพื่อนสาว เขาให้อูนิแบบไม่กักเลยนะคะ เราจะมากินแซลมอนนะคะ อันนี้ก็ทั่วไป มีปลาฮามาจิด้วยนะคะ นี่ปลาลายสวยๆเลยค่ะ แน่นๆ เด้งๆกรุบๆ เราอะชอบกินซาซิมิ ที่มันเป็นทองมากๆเลยอะแบบ เราว่ามันมันดีอะ อันนี้กุ้ง เราจะมากินกุ้งกัน นี่ สายของดิบนี่ก็คือต้องมาลองเลยนะร้านเนี้ย ของดิบเขามีหลายอย่าง อืมอร่อย กุ้งหวาน อันนี้เราจะมาชิมหอยกันต่อ หอยนางรมอบชีสนะคะ น้องก็จะห้อยๆอย่างนี้ค่ะ เราว่ามันไม่ต้องใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดหรือไม่ต้องใส่น้ำจิ้มอะไรแล้วแค่หอยนางรมกับชีสก็ถือว่าโอเคละ นี่นะคะ เป็นกุ้งนะคะ เราอ่ะถืออย่างนี้ก็ได้อะเนี่ยตัวเบลเลอร์เลย มันเป็นกุ้ง burn ไฟอะค่ะ
กุ้งเผา
กุ้งเผานะคะอุ้ยเขามีมัน มันกุ้งเยอะมาก
แต่มันหวานหวานมากจริง
มันกุ้งเยอะมาก อันนี้เราเราจะไม่เราจะไม่จิ้มน้ำจิ้มเราจะไม่ปรุงไม่อะไรใดๆ เราจะชิมแบบสดๆเลยนะคะ
หวานจริง
โอ้เธอ หวานเจี๊ยบ
เดี๋ยวข้าวเดี๋ยว มันหนักใช่ไหม
มันหอมที่เขาเผาอ่ะ แล้วก็หวานมากเลย
โอ้โห กุ้งนี่สดๆเลยนะเนี่ยไม่ไม่คาวเลย สำหรับคนที่ชอบมันก็คือชอบมาก แซลมอนโรลชีสนะคะ เราว่าของอร่อยหรือไม่อร่อยอ่ะมันอยู่ที่ว่าเราอ่ะจะจิ้มน้ำจิ้มไหมแต่เรารู้สึกว่าร้านนี้เราไม่ต้อง เราไม่ค่อยจิ้มน้ำจิ้มอะเรารู้สึกเราชอบกินแบบว่าสดๆเลย ไม่ค่อยจิ้ม ออบูคานิมิโซะนะคะ แล้วก็มี top โอ้ <laughs> ร้อน เราจะมาลองชิมกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ มีปลาทูน่านะคะ มีฮามาจิ แล้วก็มีอูนิ แล้วก็มีไข่แซลมอนอยู่ตรงนี้นะคะ
เนี่ย
ไปลอง ต้องลอง อันนี้เป็นสตูลิ้นวัวนะคะ อันนี้คือเอามาโชว์เฉยๆ แต่ว่าเราไม่กินนะคะ อืมเขาหอมนะ แต่ว่าทีมงานที่ไปด้วยกันเนี่ย เขา confirm ว่าอร่อยดี ซูชิเอ็นกาวะ แล้วก็เป็นแซลมอนอะโวคาโดนะคะ อันเนี้ยถ้าแบบว่าใครกำลัง diet ลดน้ำหนักอยู่แล้วว่าเมนูนี้ก็คือตอบโจทย์ในการที่เราจะอิ่มไวนะคะ เมนูเนี้ยเราว่ามันก็เลิศนะ แบบว่า ใครติด glam ก็คือ ได้ ก็คือเอาสั่งมาถ่ายรูปสวยๆได้นะคะ
ใช่ เก่งมากค่ะ
ชีวิตเราอ่ะเกิดมาไม่มีอะไรมากหรอก แค่ได้กินของอร่อยๆทุกวันก็มีความสุขแล้วค่ะ
โอ้ไม่ ไม่อะ
มีอีกเมนูหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือเขาเป็นค่ะพัดก็จะมาชิมกุ้งนะคะ น้องน่ารักมาก ไม่รู้ว่ามีใครเป็นบ้าง เวลาเรากินของคาวเสร็จใช่ป่ะเราชอบกินของหวานแบบสลับสลับกันไป เพราะว่าแบบ เรารู้สึกว่าพอเรากินของหวานสลับกันไปเหมือนท้องเราอ่ะก็สามารถเริ่มของคาวต่อได้อะค่ะ อืม สลับสลับออกไป อันนี้ก็จะเป็นวุ้นมะพร้าวนะคะ ผ่านไปสักระยะแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คืออิ่มมากเลย แต่ว่าเราก็ต้องมานั่ง รับผิดชอบกับสิ่งที่เราได้ทำเอาไว้
ใช่
อิ่มจริง
หนักมันหนามากเลย
อันนี้คือผลของการที่เราสั่งมาเยอะๆนะคะ
ไม่เอา
เราก็ต้องกินให้มันหมดนะคะ ยำแซลมอนที่เราไปที่ไหนเราก็ต้องสั่งนะคะ เป็นเมนูที่แบบว่าเราต้องสั่งเป็นพิธีอะค่ะ
หลังๆมามันไม่ถูกกินตลอดเลยนะ
ตอนนี้นะคะ เราพบปัญหาก็คือเราอะกินอาหารไม่หมดใช่ไหม ก็เหลือไม่เยอะหรอก แต่ว่าเราอะจะ เพิ่มกำลังใจโดยการที่เราจะไปตัดเค้กแล้วก็ไอติมนะคะ เพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการที่จะสู้กับอาหาร ที่เหลือทั้งหมดนี้นะคะ เราจะมาพักยกโดยการที่เราจะมากินไอติมนะคะ อุ้ยมีไอติมสลิดที่เราชอบด้วยอ่ะเอ้ยอันเนี้ยเดี๋ยวที่ อันนี้ก็คือเราหยิบฟรีนะคะ มันเป็นอยู่ในราคาของบุฟเฟ่ต์อยู่แล้วค่ะ เฮ้ยชอบอ่ะ อันนี้ก็คือเรากินได้ไม่อั้นเลยนะ สมมติถ้าเราอ่ะ เรากินหมดใช่ปะเราก็กินให้เราก็กินกี่อันก็ได้อ่ะ หยิบได้ไม่อั้น <laughs> แต่ว่า
มาไปอันเดียวก็พอ
ไม่แต่ว่าจะเราจะไม่วู่วามแบบตอนเราสั่งอาหารนะคะ เราจะหยิบไปแค่อันเดียวก็พอค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาลุยของคาวต่อนะคะ
นี่ครับ
อันนี้เราจะปรับสภาพท้อง
เอาหวานกลับบ้านได้
เนี่ยเราชอบมากเลยอ่ะที่มันเป็นแซนด์วิช
เออ
เป็นไอศครีม
ร้อยห้าสิบ
ช็อกโกแลตชิพนะคะ อันนี้ก็คือเราชอบอ่ะน่าเขาชอบมากเลยอ่ะ ชอบจริง
เราอะไรหรอ
ชอบมาก กินแล้วแบบฟินแบบจะร้องไห้ คือของคาวยังทานไม่หมดแต่ว่าเราจะมาทานของหวานคั่นก่อนนะ ตอนนี้นะคะเราก็กินอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาปิดคลิปกันที่ใต้ต้นซากุระนะคะ เราไม่ได้อยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ เราอยู่ที่ร้านอาหารญี่ปุ่น
เยอะเอาบุญ
ค่ะ เราไม่ได้อยู่ที่ญี่ปุ่น ตอนนี้เราก็มาอยู่ใต้ต้นซากุระของทางร้านนะคะ เป็นจุดไฮไลท์ คือถ้าใครมาก็สามารถมาถ่ายรูปได้นะคะ แล้วก็จะมีชิงช้าให้นั่งเล่นด้วยสำหรับคนที่มีลูกมานะคะ ถ้ามีลูกมาตู้คีบเขาก็มีด้วยตรงนั้นเห็นไหม นั่นอะ เขามีตู้คีบให้เล่นด้วยนะคะ คลิปหน้าคลิปถัดไปพัชจะพาไปที่ไหนไปทำ activity อะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ บ๊ายบาย
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พัดด้วยนะคะ